สวัสดีครับ จบไปแล้วกับการทดลองศูนย์หน้าชาวเม็กซิโกนะครับ Jose Juan Macias นะครับผม ทดลองกับทีมนิวคาสเซิลนะครับในฤดูกาลที่ หก กับ Data October สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นนักเตะที่มีค่าพลังค่อนข้างสวย มากๆเลยนะ ค่อนข้างสวยมากๆในระดับ เรียกว่าเป็นนักเตะเกรด B บวกเผลอๆทะยานขึ้นไปสู่เกรด A เลยก็ได้นะสำหรับใน Data October สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ แต่ว่าในแรกเริ่มเนี่ยค่าพลังไม่พุ่งขนาดนี้นะ ผมเล่นมา ห้า ฤดูกาลแล้ว แล้วก็มาทดลองในฤดูกาลที่ หก เนี่ย ค่าพลังพุ่งขึ้นมาค่อนข้างสวยนะครับ ในโลกความจริงนะฮะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ อยู่กับทีมคลับยูนิไซยูนิเวอร์ไซดัสนาซิยองนานะครับ ก็ทีมในลีกบ้านเกิดในเม็กซิโกนั่นเองนะครับ ทั้งชีวิตเนี่ยเคย ออกมาค้าแข้งนอกบ้านเกิดเพียงแค่ช่วง ระยะเวลาหนึ่งนะครับ กับเกตาเฟ่ทีมในลีกสเปนนะครับ แต่ว่า แทบไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับผมแทบไม่ได้ลงเล่นเลยนะ เป็นการปล่อยยืมตัวจากอากูดาลาจาร่านะครับ ทีมลีกบ้านเกิดนะฮะ ก็ย้ายมาสองครั้งล่าสุดก็อยู่เนี่ยแหละครับ ที่บอกอยู่กับคลับยูนิเวอร์ไซดัสนาซิยองนานะครับ เคยติดทีมชาติเม็กซิโกด้วย ห้า เกมนะครับ แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะ ลงไป ห้า เกมยิงไป สี่ ประตูนะ แต่ณปัจจุบันหลุด หลุดตำแหน่งทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ ไม่ได้ติดเลยนะครับนานแล้วด้วยหลายปีด้วยนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะฮะ อ่ะ กลับเข้าสู่เกมนะครับ ก็พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ ด้วยการชนะ สามสิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ สาม นะฮะ ยิงไป แปดสิบห้า ประตู แล้วก็เสียไป สิบแปด ประตูนะครับ เรตติ้ง Jose Juan Macias ได้อันดับ หก นะครับ เรตติ้งในลีกจบที่ เจ็ดจุดแปดหก นะฮะ แล้วก็ดาวซัลโวจบอันดับที่ สาม นะครับ ยี่สิบ ประตูนะฮะ อันดับ สอง เป็นของชูบพรอันดับ สี่ เป็นของเอนริกทีมนิวคาสเซิลเองนั่นแหละฮะ ก็ทั้ง สาม ตัวคือ สามภาษาในแดนหน้าที่ทดลองใน Data ไอ้ในเซฟนี้นะครับ ให้ชูบพรกับเอนริกยืนหน้าต่ำแล้วก็ Jose Juan Macias ยืนหน้าเป้านะ แล้วก็โอ้โหสามตัวนี้ช่วยกันยิงระเบิดระเบ้อเลยนะ ชูบพอยิงไป ยี่สิบเอ็ด ในลีกนะฮะ มาเซียสยิงไป ยี่สิบ เอนริกก็ยิงไป ยี่สิบ ในลีกนะ รวมกัน สามคน หกสิบเอ็ด ประตู โอ้โห อย่างเยอะเลยนะครับ อ่ะ ใน บอลอื่นๆอ่ามาดูแผนกับแผนผมใช้แผนเดิมนะครับ ผมให้มาเซียสยืนหน้าเป้าตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลยนะ ไม่มีเปลี่ยนนะครับ ยกเว้น ทีมโดยใบแดงจะขยับลงไปเล่นหน้าต่ำ นะครับผม ก็ถ้วยอื่นๆ ตกรอบ เอฟ เอ คัพตกรอบลีกคัพทั้งหมดเลยนะ แต่ถ้วยแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเข้าชิงกับสเปอร์แล้วก็คว้าแชมป์ไปนะครับ ด้วยการชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เป็นมาเซียนะครับ ยิงประตูชัยประตูเดียวในเกมนี้นะนาทีที่ ยี่สิบห้า นะฮะแล้วก็คว้าแชมป์ไปเลยนะครับ ในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยดาวซันโวมาเซียติดอันดับที่ เก้า นะฮะยิงไป หก ประตูนะครับ เพื่อนร่วมทีมอย่างชูปพอยิงไป สิบสาม ประตูนะครับ เป็นดาวซันโวในแชมเปี้ยนลีกนะครับ บอล เอฟ เอ ครับไปดูดาวซันโวบอลลีกไอ้บอลถ้วยภายในประเทศกันนะ อ่า เอฟ เอ ครับเนี่ยมาเซียไม่ติดเลยนะฮะไม่ติดเลยแล้วก็ลีกครับ ลีกครับก็ปั๊บปั๊บปั๊บไม่ติดเลยนะฮะอ่ะ ไม่ติดเลยบอลถ้วยภายในประเทศนะครับก็สรุปแล้วช่วยพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแชมเปี้ยนลีกได้สองถ้วยนะครับ อ่า มาดูผลงานส่วนตัวกันนะครับผม อ่ะ ผมซื้อมาจากอ่า ไทเกรนะครับอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะไทเกอร์ป่ะไทเกอร์ส จี อาร์ อี นะอ่านว่าไทเกอร์สนะครับผมทีมในอ่าลีกบ้านเกิดนั่นเองนะฮะแต่ในโลกความจริงไม่เคยมาทีมนี้นะก่อนหน้านี้อยู่ทีมชิวาสนะครับ นี่นะฮะแล้วก่อนหน้านี้ อยู่กับทีมเกตาเฟ่อยู่กับทีม ตามข้อมูลในเกมนะฮะ ลีออนอ่ะประมาณนี้นะฮะ ก็ชิวาสก็คือทีม คลับเดปอร์ติโวกัวดาลาจาร่านั่นนั่นแหละครับผมหรือว่าเรียกสั้นๆว่าชิวาสก็ได้นั้นตามที่หลายๆท่าน คุ้นหูกันดีก็คือเรียกว่าชิวาสก็ได้ก็ได้นะครับใน สำหรับทีมนี้นะฮะอ่ะ ผลงานนะฮะไม่มีโทษแบนนะครับอาการบาดเจ็บก็มีเพียงหนึ่งครั้งนะฮะในช่วงเดือนสิบนะครับแปดวันและนอกนั้นก็ไม่เจ็บอีกเลยนะครับผม รางวัล ได้ ติด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงประจำปีของพรีเมียร์ลีกนะครับยืนหน้าเป้าคู่กับแฮร์รี่เคนนะครับผม แล้วก็ได้นักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกนะอันดับสามนะครับผมจบอันดับสามนะครับนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีนะครับ แล้วก็มีอีกไหมขอดูนิดนึง อ่ะไม่มีแล้วนะครับ ผลงานทั้งหมดลงไปห้าสิบเจ็ดเกมนะครับยิงไปยี่สิบเจ็ดประตู อ่าส่งไปเจ็ดครั้งแล้วก็ man of the match ไปหกเกมนะฮะผ่านบอลสำเร็จ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครองบอลได้ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ยิงเข้ากรอบได้ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดหกห้า นะฮะ เรตติ้งนี่ถือว่าสอบผ่านนะครับผมแต่ว่า ลูกยิงประตูเนี่ยน้อยไปหน่อยนะครับเรียกว่าค่อนข้างน้อยเลยแหละ แต่ยิงในลีกยี่สิบประตูถือว่าไม่ธรรมดาแล้วก็ ไปถัวเฉลี่ยในแชมเปี้ยนลีกหกประตูนะครับแล้วก็บอลถ้วยภายในประเทศอีกหนึ่งประตูนะ ยิงใน ยิงบอลถ้วยน้อยหน่อยแต่ยิงในลีกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ยังสอบไม่ผ่านในการทำประตูนะครับ ก็ แต่ถ้าถ้าให้เลือกจริงๆอ่ะ อย่างที่บอกว่ามาซิยัสยิง ยี่สิบ ในลีก เอนดริกยิง ยี่สิบ ในลีก ชูปพอยิง ยี่สิบเอ็ด ในลีก แต่ว่ามาเซียสเนี่ยยืนหน้าเป้าเนี่ย ถ้าอยากให้ ทีมมีประตูมากกว่านี้ มาเซียสไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีในการเป็นยืนอ่าเป็นการในการยืนหน้าเป้านะฮะอ่าหน้าเป้าอ่ะชูปพอหรือเอนดริกก็ได้นะฮะแนะนำสองตัวนี้นะครับ ถ้าจะให้เลือกจริงๆนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งในการเลือกใช้นักเตะที่ไม่เคยได้ใช้สำหรับท่านที่เบื่อๆตัวนักเตะเก่งๆแล้วนะ มาดูตัวนักเตะที่ไม่ไม่ค่อยมีใครสนใจประมาณนี้นะครับโคเซ่ควรมาซิยัส ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอันดับต้นๆนะในการเลือกใช้ศูนย์หน้าตัวเป้าในการยิงประตูสำหรับ Data October สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ แต่จริงๆก็อาจจะเหมาะกับทีมระดับที่ต่ำกว่านี้นิดนึงก็อาจจะแบกทีมได้ดีกว่านี้ด้วยนะเผลอๆเผลอๆแบบยิงได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะ อ่ะโอเค ก็จบไปแล้วครับ รอบหน้าจะเป็นการทดลองนักเตะตัวไหนหรือทีมอะไรใน Data อะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ช่อง One Life Channel ด้วยนะครับ ขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ